ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการสรุปข่าวชาวบ้านทางจานซ่อม IPM TV สตูลแชนแนลช่อง229สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูลนะคะยังคงอยู่กับดิฉัน patteyaporn malinee ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปแลกกันนะคะว่าในช่วงซ่องนี้มีเรื่องอะไรบ้างที่ว่าดิฉันนำมาเล่าอีกครั้งนึงค่ะนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการบริจาคเลือดเทศนีตำรวจภูธรจังหวัดสตูลนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของภาพบรรยากาศในวันนั้นกันด้วยค่ะและก็พาไปแลเมนูอาหารพื้นบ้านนะคะที่โฮมสเตย์ของเขาพญาบังซาค่ะอยู่ที่ควนโพอำเภอเมืองสตูลนี่เองนะคะเดี๋ยวเราจะไปแลอาหารอร่อยๆแบบบานๆกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะที่สำคัญนั้นต้องบอกว่าถ้าว่าข้าวอยู่ในเมืองใหญ่ๆนั้นหากินได้ยากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในเรื่องของของฝากของเทียรึกค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอยค่ะที่ตำบลปากน้ำนะคะเราไปเล่นนะคะว่าเปลือกหอยที่ว่าธรรมดานั้นเวลาเอามาสร้างสรรค์เป็นผลงานแล้วสวยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเพิ่มมูลค่าได้มากเลยทีเดียวค่ะนะคะไปแหล่ในเรื่องของอำเภอทุ่งว่าในอดีตกันด้วยค่ะว่าเมื่อก่อนแต่แรกนั้นนะคะความเป็นมาเป็นอย่างไรค่ะก็ต้องบอกไว้เลยว่าอำเภอทุ่งว่าแต่แรกนั้นเจริญว่าเผินเลยทั้งทุกอำเภอนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็กลายเป็นอดีตไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปย้อนรอยสำหรับอำเภอทุ่งว่ากันด้วยนะคะแล้วก็ตามไปด้วยนะคะ นักมวยแต่ว่าใจบุญค่ะนะคะไปเยี่ยมน้องๆที่บ้านเอมิเรตค่ะก็เป็นบ้านเด็กกำพร้าอยู่ที่ตำบลจลุงแล้วก็มีการมอบนะคะบริจาคเงินในครั้งนี้กันด้วยค่ะนะคะนักมวยชื่อดังที่ว่านั่นคือเสกสรรอขวัญเมืองค่ะนะคะเราทีมงานของเราได้ไปเยี่ยมเยียนน้องๆที่นั้นก็ได้พบผู้ใจบุญคนนี้ด้วยค่ะก็เลยนำภาพบรรยากาศนะคะความชื่นเงินความภาคภูมิใจของน้องๆเด็กกำพร้าที่บ้านเอมิเรตมารับชมกันด้วยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของนะคะการผลิตอาหารปลาค่ะที่จุดเรียนรู้การผลิตอาหารปลาของตำบลทุ่งหนุ่ยนะคะซึ่งก็เป็นศูนย์ที่เขาเรียกว่านะคะจุดเรียนรู้การผลิตอาหารปลา บ้านทุ่งหนุ่ยนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียกว่าเคล็ดลับนั้นมีอะไรบ้างนะคะนอกจากนี้ค่ะเลี้ยงในเรื่องของการเลี้ยงปลานะคะก็เอาปลาไปทำปลาส้มซะเลยค่ะปลาส้มหรือปลาพองนั้นหลายคนก็ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตและก็อาหารจานเด็ดประจำบ้านเลยก็ว่าได้นะคะเรียกว่าทานได้ทุกมื้อนะคะแต่ว่าเราจะไปแลกวิธีการทำปลาส้มกันค่ะว่าทำนะคะมีสูตรอะไรบ้างค่ะใครได้สนใจนี่ก็เตรียมมาไว้นะคะว่าการทำปลาส้มนั้นเขาทำกันอย่างไรค่ะมีเคล็ดลับบอกด้วยนะคะแล้วก็ปิดท้ายในเรื่องของธุรกิจค่ะธุรกิจมีเยอะมากมายเหลือเกินที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะคะแต่วันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของธุรกิจสำหรับคนตาย <laughs> ไม่ใช่ค่ายลงค่ะแต่ว่าเราจะค่ายหัวตาหน้านะคะพี่น้องมุสลิมของเราเวลาตายไปแล้วนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะเพื่อที่จะได้บอกนะคะอาณาเขตว่าลุ่มฝังศพของญาติพี่น้องนั้นอยู่จุดไหนบริเวณอาณาเขตไหนค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปแลกกันทำธุรกิจหัวตาหน้ากันค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ว่านะคะนำเสนอในช่วงที่2นี้ค่ะในช่วงนี้มาเริ่มกันที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสตูลบริจาคโลหิตค่ะ การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะทางไหนด้านใดนะคะถ้าว่าเราสามารถช่วยได้แล้วก็มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือก็ถือเป็นความดีของบุคคลอย่างแท้จริงค่ะมาแลคุณสมบัติของผู้ที่บริจาคโลหิตนะคะก็คือว่าต้องมีน้ำหนัก 45 กิโลกรัมขึ้นไปอายุระหว่าง 17 ปีถึง 60 ปีบริบูรณ์สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวนะคะ เทสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสตูลนะคะซึ่งก็รวมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลนะคะก็จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตหน่วยเคลื่อนที่ครั้งที่1ค่ะประจำปี 2557 วันที่ 8 พฤษภาคม 2557 ณ ห้องประชุม 102 ภูธรจังหวัดสตูลซึ่งมีแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสตูลมารับบริจาคโลหิตในครั้งนี้โดยก่อนที่ว่าจะรับบริจาคจะมีการตรวจโลหิตว่าสามารถรับบริจาคได้หรือไม่อย่างเช่นว่าตรวจสุขภาพวัดความดันสอบถามประวัติการบริจาคเลือดเป็นต้นนะคะสำหรับการบริจาคโลหิตในครั้งนี้นั้นมีข้าราชการตำรวจในสังกัดและครอบครัวเข้าร่วมบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องค่ะโดยมีตำรวจจากสภ.ทั้ง7อำเภอในจังหวัดสตูลทั้ง9สถานีตำรวจนะคะก็ได้ส่งผู้ที่ว่าต้องการบริจาคเลือดมาสภ.ละ10 คนค่ะยกเว้นสภ.เข้าๆนะคะ5 คนก็ได้มารวมบริจาคโลหิตในครั้งนี้รวมจากเช้าถึงเที่ยงก็จำนวนเลือดประมาณ48 ยูนิตประมาณ48 คนนะคะสำหรับเลือดที่ว่าได้รับในครั้งนี้ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไปค่ะมาถึงในเรื่องของเมนูอาหารพื้นบ้านนะคะซึ่งก็มีหลายพื้นที่ค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะไปเทโฮมสเตย์นะคะ เทเข้าพญาบังซานะคะเป็นเมนูที่ว่าแล่แล้วนำลายไล่เลยก็ว่าได้ค่ะนะคะโฮมสเตย์เข้าพญาบังซาโยโมเท5ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะรับรองว่าท่านจะได้กินอาหารที่ว่าแปลกแตกต่างจากที่อื่นแล้วก็รับรองว่าอร่อยจังหู้อย่างแน่นอนนะคะซึ่งก็เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะพื้นบ้านของแท้จริงๆเพราะว่าเป็นอาหารที่ว่าหาได้ในท้องถิ่นแห่งนี้นะคะนักท่องเที่ยวเราผู้ที่ว่าเยี่ยมชมประชุมสัมมนากินได้บ่ายๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าอาหารที่นี้ปลอดสารพิษแล้วก็เป็นพืชผักพื้นบ้านเมนูอาหารเที่ยงวันนี้นะคะก็มีปลาพองทอดค่ะแล้วก็เป็นปลานิลที่ว่าหาได้ในแถวนี้นะคะเขาเอามาทำเป็นปลาพองซึ่งก็ทำเพียง2 วันก็สามารถนำมาทอดกินได้แล้วนะคะเมนูต่อไปคือยำกุ้งหน้าค่ะยำกุ้งหน้านี่ก็ใส่หัวปลียอดปลิกแล้วก็ผักชีลอมนะคะเห็นสีสันแล้วน่ากินแบบนี้ค่ะรับรองว่าเวลากินแล้วร้อยวนาตาลาวนะคะนอกจากนี้ยังมีต้มส้มปลากระพงกับยอดกระเจี๊ยบค่ะเราถามนะคะกะยะกัมมลาและหาดนะคะบอกว่า แกเป็นแม่ครัวค่ะถามว่าถ้าว่าใส่ยอดกระเจี๊ยบแล้วจะใส่ส้มเลยไหมแกบอกว่าไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่ามันเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะสำหรับยอดกระเจี๊ยบค่ะแค่แล้งก็น้ำลายซ้อแล้วนะคะแถมมีไข่เจียวร้อนๆน้ำพริกกับผักซอสแถวปลูกเองด้วยแค่นี้ก็ร้อยไม่รู้ว่าแรงมันเผลอแล้วนะคะกะยะบอกว่าทำกับข้าวพื้นบ้านแบบนี้นะคะก็หาเองตามธรรมชาติโดยเฉพาะกุ้งหน้าก็ช้อนเอาตามข้างหน้านะคะกะยะบอกว่าเมนูที่นี้บางวันเป็นแกงส้มปลานิล แกงเลียงปลาช้อนใส่ผักพื้นบ้านท้องถิ่นที่นี้เรียกว่ากินอาหารแบบพื้นบ้านกันเลยทีเดียวนะคะนักท่องเที่ยวหรือว่าคณะเที่ยวมาประชุมแล้วนะคะก็มาสัมผัสบรรยากาศชนบทกินอาหารแบบนี้เหมือนกับว่าได้ผ่อนคลายจากเมืองกรุงจากงานหนักๆทุกคนบอกว่ามาแล้วโล่งหายใจได้เต็มปอดทีมงานก็ดีใจที่ว่าทุกคนได้มาเที่ยวนะคะอยู่กินแบบมีความสุขค่ะ เมนูพื้นบ้านแบบนี้ไม่ใช่ว่าทำกันแบบลวกๆนะคะกับข้าวแต่ละเมนูนั้นนอกจากความอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยเรียกว่าอยู่แบบธรรมชาติกินแบบธรรมชาติและธรรมชาติก็จะดูแลเรานะคะมาถึงในเรื่องของของฝากของที่ระลึกกันนะคะเราจะพาไปแลกชิ้นงานที่ว่าเป็นผลผลิตจากวัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอยตำบลปากน้ำค่ะนะคะ ทีมงานสตูลแชนแนลของเราก็ขอพาทุกท่านไปชม งานที่ว่าเป็นของฝากของเทระลึกที่ว่าทำจากเปลือกหอยเทกลุ่มผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอยตั้งอยู่เลขที่669หมู่ที่2ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะผู้ริเริ่มก่อตั้งก็คือนายสมานเทพวารินแต่วันที่ทีมงานไปพบคุณมายุรีเทพวารินภรรยาของคุณสมานนะคะก็ได้เล่าให้เราฟังว่าเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2538 นายสมานก็ได้มาอยู่ที่บ้านปากบาราตำบลปากน้ำแห่งนี้นะคะได้เห็นว่าเปลือกหอยจำนวนมากที่ว่าถูกทิ้งไว้ตามที่อยู่อาศัยซึ่งเปลือกหอยเหล่านี้ก็มีผลพลอยมาจากการทำประมงนั่นเองค่ะอย่างเช่นว่าติดมากับอวนลากอวนท่วงอวนลอมพอคนในหมู่บ้านปากบารานั้นประกอบอาชีพประมงเป็นหลักนะคะส่วนเนื้อหอยก็นำมารับประทานแล้วก็ขายในตลาดส่วนเปลือกหอยเหล่านั้นค่ะมีสีสันได้สวยงามจึงนำเปลือกหอยมาแปรรูปไว้ให้นักท่องเที่ยวได้นะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้จึงซื้อเปลือกหอยจากชาวบ้านในราคาถูกชาวบ้านก็ขายค่ะเพราะว่าดีว่าถึงเสียเปล่านะคะตอนแรกซื้อมาแล้วก็ขายไปเป็นวัตถุดิบไปเรื่อยๆแต่ว่าเกิดปัญหาคือว่าผู้ซื้อไม่รับซื้อเพราะว่าอ้างว่าเพียงพอแล้วนะคะจนในปีพ.ศ. 2528 นายสมานก็เดินทางไปที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียก็ได้พบชาวมาเลคนหนึ่งค่ะที่ว่าสนใจเปลือกหอยแต่ว่าจะต้องนำเปลือกหอยไปทำผลิตภัณฑ์สวยๆเมื่อที่จังหวัดภูเก็ตจึงจะยอมซื้อนะคะดังนั้นนายสมานจึงกลับมาวิธีการทดลองทำผลิตภัณฑ์ของเทียรึกจากเปลือกหอยโดยเรียกชาวบ้านมาปรึกษารวมกันทำผลิตภัณฑ์จากงานเปลือกหอย ลองทำพิษนะลองผิดลองถูกจนว่าสามารถทำได้ แล้วก็ติดต่อส่งไปยังชาวมาเลเซียคนนั้นค่ะหลังจากนั้นก็ได้ออกแบบให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเทคนิคการทำของผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอยให้ออกมาสีสันสวยงามก็คือต้องคัดและก็ล้างเปลือกหอยให้สะอาดจะได้สีสันออกมาสวยงามนอกจากนี้นะคะก็มีหน่วยงานราชการอย่างเช่นว่าพัฒนาชุมชนอุตสาหกรรมพาณิชย์ก็ได้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งนักวิชาการมาแนะนำเพิ่มเติมค่ะและก็มอบบูธขายของให้ได้ออกงานแล้วก็เปิดตัวสินค้าเพื่อแพร่สินค้าเป็นที่รู้จักของคนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าว่าผู้ที่สนใจค่ะเชิญชมผลิตภัณฑ์เปลือกหอยก็สามารถไปชมได้ที่กลุ่มผลิตภัณฑ์เปลือกหอยบ้านปากบาราตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะหรือว่าติดต่อได้ที่ 074 783 388 ค่ะ มาแลในเรื่องของอำเภอทุ่งหว้าในอดีตนะคะ อำเภอทุ่งหว้าเป็นสถานที่ที่ว่าเก่าแก่มีตำนานความเป็นมานะคะ วันนี้เราจะพาท่านไปย้อนอดีตกันค่ะ เทวาการอำเภอทุ่งหว้าล่างเก่าอำเภอทุ่งหว้าเดิมชื่อสุไหงอุเป แปลว่าของกาบมากนะคะ เป็นอำเภอเก่าแก่ของจังหวัดสตูล จัดตั้งขึ้นหลังอำเภอมังบังหรือว่าเมืองสตูล มีความเจริญมาก่อนอำเภอละงู ซึ่งจัดตั้งขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ ขึ้นต่อสุไหงอุเปอีกทีนึงนะคะ ระหว่างปีพ.ศ. 2444 ถึง 2545 ถือเป็นยุคแรกของอำเภอทุ่งหว้าค่ะ มีชาวต่างชาติเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ติดต่อค้าขายการค้าเจริญมาก ได้สมญาวาปีนังแห่งที่สองหรือว่าปีนังน้อย เป็นท่าเรือสำคัญฝั่งทะเลช่องมาลากา อยู่ครึ่งทางระหว่างปีนังและภูเก็ต ก็เป็นทางผ่านของเรือสินค้าต่างชาติ เป็นยุคที่รุ่งเรืองสูงสุดค่ะ ควรค่าแก่การบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของอำเภอทุ่งหว้านะคะ ปัจจุบันนี้ก็ปรับปรุงบูรณะเป็นที่ตั้งของสำนักงานเทศบาลตำบลทุ่งหว้า ซึ่งเดิมนั้นมีฐานะเป็นสุขาภิบาล โดยได้รับการจัดตั้งตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2499 ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงเขตสุขาภิบาลหนึ่งครั้งตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 2 พ.ศ. 2525 ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 25 พฤษภาคม 2525 และเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 ก็ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นสุขาภิบาลทุ่งหว้า แล้วก็เป็นเทศบาลตำบลทุ่งหว้า โดยมีประกาศปรากฏในราชกิจจานุเบกษาฉบับกฤษฎีกา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2542 ค่ะ นี่ก็เป็นเมืองเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดสตูลที่ว่าเคยรุ่งเรืองมากในอดีต มีเรือสำเภานะคะมาจอดค้าขายสินค้าหลายลำค่ะ ในอดีตนั้นนะคะ สินค้าที่มีความสำคัญนั่นคือพริกไทยค่ะจะเห็นได้ว่าในยุคนั้นเมืองท่าที่ไหนมีความเจริญรุ่งเรืองที่ว่าสืบทอด เราจะเห็นชัดนั่นคือบ้านเรือนนะคะ จะเห็นว่าที่นี้มีตึกแถวค่ะทรงชิโนโปรตุเกสนะคะ ซึ่งก็มีอยู่ที่ถนนบุรีวานิชในเมืองเหมือนกัน แล้วก็ที่ตำบลฉลุงค่ะ แล้วก็รวมทั้งที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นตึกแถวทรงชิโนโปรตุเกสนะคะบริเวณตลาดทุ่งหว้าอย่างลงเรือเห็นกันอยู่เลยนะคะ ถ้าว่าเราขับรถเลยลงพักทุ่งหว้าค่ะ ตรงนั้นจะเป็นท่าเรือสุไหงอูเป แล้วก็มีเรื่องราวในอดีตต่างๆนะคะ ลูกหลานชาวอำเภอทุ่งหว้าก็จะนะคะทราบในเรื่องราวของวิถีชาวทุ่งหว้าที่ว่าเคยรุ่งเรืองในอดีตว่าเป็นแบบพลือนะคะ นี่แหละก็เป็นเรื่องราวที่ว่าน่าสนใจค่ะของทุ่งหว้าในอดีตนะคะ พาไปแล่นักมวยเชอดังบริจาคเงินบ้านเอมิเรตค่ะ วันนี้ทีมงานซุนชาแนลนะคะได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนน้องที่บ้านเด็กกำพร้าอิมิเรตนะคะมีผู้ที่ใจบุญมาบริจาคเงินจำนวนหนึ่งค่ะให้กับอาจารย์อับดุลเลาะห์อาเกมประธานบ้านเอมิเรตแห่งนี้เพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลน้องๆต่อไปนะคะสำหรับผู้มาบริจาคเงินในครั้งนี้ก็เป็นนักมวยเชื่อดังในนามเสกสรรอ๋อขวัญเมืองซึ่งก็เป็นนักมวยชื่อดังจากช่อง7เวทีมวยลุมพินีมีค่าตัวหลักแสนนะคะ จากการสอบถามก็ได้ความว่าเสกสรรอ๋อขวัญเมืองคิดหน้าว่าท่าว่ามีเงินจำนวนมากๆก็อยากจะทำบุญค่ะนะคะก็ได้ประมูลนะคะกางเกงมวยของตัวเองค่ะก็ได้เงินมาเป็นจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็คิดว่าอยากจะทำบุญถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะจึงได้ปรึกษากับทีมงานว่าจะทำพิธีการไหนดีจึงได้ลงตัวในการนำเงินมาบริจาคให้กับเด็กกำพร้าที่บ้านเอมิเรตแห่งนี้นะคะและบอกว่าเป็นความสบายใจและความภาคภูมิใจที่ว่าได้มีส่วนร่วมในการดูแลและให้กำลังใจน้องๆณสถานที่แห่งนี้ด้วย นางฮัสนา ว่าลงแม่บุญธรรมสถานสงเคราะห์บ้านเด็กเอมิเรตบอกว่าสังคมปัจจุบันนี้นะคะมีเด็กด้อยโอกาสเยอะแต่ว่าทีนี้เปิดกว้างสำหรับทุกคนให้เข้ามาเยี่ยมเยียนการเข้าไปเยี่ยมเด็กก็เป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับเด็กอยากเปิดโอกาสให้เด็กกำพร้าแล้วก็เด็กทุกคนนะคะเปิดใจให้ทุกคนเปิดใจกว้างสำหรับเด็กกำพร้าด้วยนะคะ นางฮัสนาวาลงแม่บุญธรรมทีนี้ค่ะบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะทีนี้ได้รับเงินสงเคราะห์จากสภากาชาดประเทศสหรัฐเอมิเรตส์เดือนละ 120,000 บาทแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลฉลุงปีละ 20,000 บาทแล้วก็ได้รับเงินบริจาคจากหน่วยงานต่างๆภาคเอกชนก็ไม่เพียงพอต่อภาระที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าเพิ่มจากเมื่อก่อนมาเป็น 80 คนค่ะเป็นเด็กประถม 30 คนเด็กมัธยม 50 คนนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเด็กในจังหวัดภาคใต้นะคะแล้วก็มีจากต่างประเทศด้วยค่ะนั่นคือกัมพูชานะคะแม่บุญธรรมบอกว่ายินดีต้อนรับผู้ที่ว่าใจบุญนะคะผู้ที่ต้องการช่วยเหลือเด็กเหล่านี้สามารถที่จะติดต่อได้นะคะให้ทราบล่วงหน้านะคะ ที่หมายเลข 084 995 2544 ก็ได้ค่ะ มาแลเทจุดเรียนรู้การผลิต อาหารปลานะคะที่ตำบลทุ่งนุ้ยกันค่ะ นายอานัทอาซานิผู้ดูแลจุดเด่นรู้การผลิตอาหารปลาบ้านทุ่งนุยนะคะก็บอกว่าการสอนให้ชาวบ้านได้ผลิตอาหารปลาในการเลี้ยงปลานั้นจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้เกษตรกรรัวชาวบ้านได้ผลิตอาหารปลาได้เองแทนการพึ่งอาหารปลาสำเร็จรูปจากบริษัทโดยอาหารปลาสำเร็จรูปมีราคาสูงขึ้นเกษตรกรประสบปัญหาต้นทุนการเลี้ยงปลาได้สูงขึ้นบางช่วงราคาปลาตกต่ำทำให้ขาดทุนโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยชาวบ้านชาวช่องเจ็บตัวไปตามๆกันนะคะทำอย่างไรจึงจะไม่ต้องพึ่งอาหารปลาจากร้านค้าทำอย่างไรเกษตรกรจะพึ่งตนเองได้มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่ว่าเจ้าหน้าที่ประมงและเกษตรได้ร่วมกันคิดนะคะ เรามาแลหั่นปลาค่ะที่เขาผลิตกันว่าทำมาจากอะไรบ้างนะคะส่วนผสมก็มีกากถั่วเหลืองรำปลายข้าวปลาป่นน้ำมันพืชและโปรตีนนะคะบางอนัตก็บอกว่าปลามีโปรตีนแต่ว่าปลาก็ต้องการโปรตีนเสริมไปเหมือนกันค่ะสูตรนี้ใช้ได้ทั้งปลากินพืชแล้วก็กินเนื้อใช้สูตรเดียวกันแต่ว่าจะเพิ่มนะบางตัวอย่างเช่นว่าปลากินเนื้อจะเน้นวิตามินเช่นว่านะคะเพิ่มปลาป่นให้มากขึ้นค่ะส่วนปลากินพืชก็จะมีสัดส่วนเหมือนกันเหมือนที่เราบอกตอนแรกนะคะเมื่อผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็นำลงในเครื่องบดค่ะอัดเม็ดโดยอัดเม็ดครั้งละนะคะทำได้ครั้งละ15โลค่ะใช้เลี้ยงปลาได้5วันแกบอกว่าถ้าทำทีละมากๆถ้าเกิดว่าช่วงฝนตกนะคะกว่าว่าจะขึ้นราค่ะซึ่งการเลี้ยงปลากลุ่มนี้ก็จะมีวิธีการให้อาหารปลาที่ว่าแปลกด้วยนะคะอย่างไรก็ตามแต่ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการแนะนำจากเจ้าหน้าที่ประมงนะคะพาไปแลกกันทำปลาส้มอาหารจานเด็ดทำง่ายค่ายดีนะคะ ปลาส้มหรือว่าปลาพองก็คือหนึ่งในเมนูอาหารยอดฮิตของคนสตูลบ้านเราชอบแล้วก็กินกันไม่เบื่อเลยนะคะด้วยรสชาติที่ว่าเวลาแปรรูปเป็นเมนูต่างๆแล้วกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวอย่างปฏิเสธไม่ได้ค่ะ นำทันไปที่บ้านของคุณยีซ้อเฮมโคกหน่อยอยู่เลขที่13หมู่ที่3ตำบลขวนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะแกเป็นคนหนึ่งที่มีอาชีพทำปลาส้มมาว่า20ปีแล้วโดยความคล่องแคล่วในการชำแหละปลานิลที่ว่าสั่งมาจากอำเภอหาดใหญ่ค่ะทางครูดแก๊สผ้าพุ่งตัดคลีปแล้วก็ล้างทำความสะอาดจนว่ารายกลิ่นข้าวนะคะจากนั้นก็นำไปแช่เกลือค้างไว้1คืนสาวกับข้าวสารที่ว่าคั่วเลื้องกรอบได้ทีนะคะแล้วก็นำมาโม่ให้ละเอียดสาวข้าวกับตัวปลาค่ะใช้เวลาในการมักปลานิลเพื่อที่ทำปลาส้มประมาณ2วันนะคะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมแค่2วันปลานิลก็จะพองแล้วก็ซ่อมแล้วแกบอกเคล็ดลับว่าใส่น้ำตาลทรายในตอนเทวาสาวข้าวพองด้วยถึงจะเปรี้ยวเร็วค่ะแล้วก็นำไปขายตามตลาดนัดเทวาขายประจำนะคะก็มีนัดเทียมนัดฉลุง แกบอกว่าขายภายใน2ชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะด้วยรสชาติที่ว่าถูกปากแล้วราคาได้ถูกใจถุงละ20 บาทถุงละ2ตัวค่ะนะคะแกก็นั่งทำปลาอยู่หน้าบ้านวันเว้นวันค่ะปลาส้มนี้ก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มปลาส้มของชุมชนที่นี้ด้วยสามารถสร้างรายได้แก่ครั้งละหลายพันบาทนะคะจนว่าส่งลูกของแกเรียนจนจบระดับปริญญาตรีมาแล้วนะคะ มาแลกกันทำธุรกิจตัวนี้นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าธุรกิจเรามีการนำเสนอกันหลากหลายค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะอย่าเพิ่งแปลกใจถ้าว่าเราจะบอกว่าธุรกิจวัวตานานะคะ บางคนก็ไม่รู้จักว่าคืออะไรค่ะแต่ถ้าว่าถามพี่น้องชาวมุสลิมก็ต้องรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าเมื่อตายไปแล้วก็ต้องจ่ายนะคะถ้าว่าแรงถึงปูนปันปักลุมซอบหลายคนก็นะคะคงจะไม่ชินแต่ว่าถ้าแรงของหัวตานะภาษาปากใต้บ้านเรานั้นต้องลองอ๋อค่ะในสตูลบ้านเรานั้นก็รู้จักขึ้นมาทันทีค่ะทำให้นึกถึงกูโบหรือว่าลุ่มฟังซอบนะคะแต่ว่าจำเป็นต้องมีวัวตานา เสาหลักนี้เพื่อที่เป็นสัญลักษณ์ว่าศพคนนั้นฝังอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะญาติไปเยี่ยมได้รู้อาณาเขตอย่างง่ายไม่สับสนค่ะถ้าว่าฝังโดยไม่มีเสาหลักปักอยู่คงจะหากันวุ่นเพราะว่าศาสนาอิสลามนั้นมีข้อปฏิบัติในการเยี่ยมเยียนลุ่มฝังศพด้วยนะคะ เรามาแลธุรกิจผลิตหัวตานาหรือว่าปูนปั้นปักลุ่มศพค่ะอยู่เลขที่485 ตำบลคลองพุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะอยู่แค่กับสามแยกไฟแดงทางเข้าโรงเรียนซ่อวอนะคะหลายคนบอกว่ายังไม่รู้ว่าธุรกิจนี้นะคะมีจริงๆแล้วนะคะก็มีแต่ว่ามีน้อยมากค่ะเจ้าของก็คือโกเซ้งนะคะแกบอกกับทีมงานของเราว่าก่อนหน้านี้ตนก็ทำธุรกิจปูนปั้นมา10 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนนี้ค่ะนะคะ เคยทำงานก่อสร้างมาก่อนแล้วก็ลงตัวนะคะเป็นการอิ่มตัวจากงานก่อสร้างก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นมาประกอบอาชีพตรงนี้เพราะอิสระแล้วก็เป็นกิจการของตัวเองนะคะและแนวคิดที่ว่าทำก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นของคนอิสลามหลังจากเสียชีวิตแล้วก็นำไปฝังที่สุสานภายใน24 ชั่วโมงและสตูลเองก็มีอิสลามเยอะอยู่แล้วนะคะทำให้ลูกค้ามาสั่งอยู่บ่อยๆแต่ตนเองนั้นจะผลิตตั้งไว้ขายเรื่อยๆเพราะความเสี่ยงในชีวิตปัจจุบันนั้นมีเยอะค่ะเป็นเรื่องที่ว่าใครทุกคนต้องเจอนะคะรูปแบบของปูนปั้นปักลุ่มซบมีซ่องแบบค่ะ แบบแบนจะเป็นของผู้หญิงนะคะแบบแบนเป็นหินอ่อนราคาคู่ละ 1,600 บาทแบบปูนคู่ละ 1,200 บาทค่ะของผู้ชายแบบกลมแล้วก็นักว่านะคะราคา 1,400 บาทถึง 2,000 บาทแล้วก็ยังสามารถสั่งทำป้ายชื่อได้ด้วยวิธีการทำก็ไม่ยากแค่สร้างบล็อกก็สามารถผลิตได้แล้วนะคะเพราะว่าที่ร้านนี้จำหน่ายป้ายหินอ่อนแล้วก็เส้าโรมันอีกด้วยค่ะก็ได้เสริมจากค่ายหัวตาหน้านี้ด้วยนะคะเพราะว่าห้าเสือได้ยากในสตูลผู้ผลิตก็มีน้อยนะคะขนาดเทอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ยังมาสั่งและก็เสิร์ฟที่นี้ด้วยนะคะช่วงที่ว่าค่ายดีที่สุดค่ะนะคะแกบอกว่าเป็นช่วงของเทศกาลรายาเพราะว่าพี่น้องมุสลิมจะเสิร์ฟไปเปลี่ยนเทลุ่มฟังซอบของยาเทวหลวงหลับไปแล้วในสุสานเพราะว่าเสาปูนนี้เมื่อว่าปักอยู่นานๆก็จะเป็นตะไคร่น้ำจากฝนตกนะคะไหนจะแดดไหนจะลมทำไมเสาปูนปั้นเก่านะคะญาติพี่น้องจึงมาเสิร์ฟเสาลักหรือว่าหัวตาหน้านี้ไปเปลี่ยนให้ไหมค่ะแสดงถึงการเอาใจใส่แล้วก็ให้เกียรติต่อญาติที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการสรุปข่าวชาวบ้านกันแล้วนะคะก็คิดว่าท่านคงจะไม่พลาดในการติดตามรับชมข่าวสารของเราค่ะถ้าเกิดว่าเหตุบังเอิญวันไหนนะคะไม่ได้รับชมข่าวสารในแต่ละวันที่ว่าเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ก็สามารถที่จะมาเลครั้งหนึงได้ค่ะในช่วงเวลาของรายการสรุปข่าวชาวบ้านแต่ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าเอามาไม่ครบทุกข่าวค่ะเพราะแต่ละอาทิตย์นั้นมีปริมาณเยอะเหลือเกินนะคะเราจะคัดข่าวออกมานะคะบางทีอาจจะได้ชมซ้ำบ้างบางทีบางข่าวนั้นก็ไม่ได้ชมซ้ำเพราะฉะนั้นอย่าพลาดค่ะไม่ว่าจะเป็นรายการเล่าข่าวชาวบ้านหรือว่าสรุปข่าวชาวบ้านนะคะออกอากาศทุกวันไม่มีวันหยุดเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าท่านจะได้หยุดพักผ่อนนะคะเราก็ทำการออกอากาศทุกวันค่ะ3ช่วงเวลานะคะตี 8ถึงตี 9หัวเช้า ตี 8ถึงตี 9กลางคืน และก็ในช่วงเวลาตี 2ถึงตี 3 3ช่วงเวลานี้คือรายการข่าวในเรื่องราวของสตูลบ้านเรานะคะ แล้วก็มีรายการต่างๆที่ว่าน่าสนใจอีกมากมายนะคะล้วนแล้วแต่เป็นรายการของพี่น้องชาวสตูลอย่างแท้จริง เพราะว่าถ่ายทำในสตูลนะคะ บุคคลที่ว่าอยู่ในภาพข่าวก็เป็นเรื่องราวของคนในสตูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายการรอบรั้วอบตนะคะ รายการที่นี่สตูล รายการชุมชนคนเกษตรนะคะ รายการตามดูผู้นำไม่ว่าจะเป็นรายการคอบอลสตูลยูไนเต็ดค่ะทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของคนสตูลอย่างแท้จริง เพราะว่านี่คือทีวีของพี่น้องชาวสตูลอย่างแท้จริงค่ะสตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูลนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมงานสตูลแชนแนลต้องขอลาทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท IPM TV จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม IPM ครอบคลุมกว่า 100 ประเทศทั่วโลก
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ทั้งข่าวสาร ความเคลื่อนไหว เหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณี อาชีพ ศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
สตูลแชนแนลกระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่นหลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ตีแผ่ทุกเรื่องราวเข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเราเพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสตูลแชนแนลสตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
สตูลชาแนลทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม ข่าวสังคม ข่าวประชาสัมพันธ์ และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูล ติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM TV จานส้ม ช่อง 229 ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้าน ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวในสตูลแชนแนล
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ทั้งข่าวสาร ความเคลื่อนไหว เหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณี อาชีพ ศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป